การป้องกันไวรัสใกล้เคียงระดับที่เรียกว่า real time ที่สุดทำไมถึงต้องมี Product ตัว Tiatanium 2012 ตัวใหม่
สวัสดีค่ะ วันนี้กลับมาพบกับ Thaiware TV เช่นเคยนะคะ วันนี้เนี่ยบุ๊กจะพามาทัวร์ในงานเปิดตัวผลิตภัณฑ์แอนตี้ไวรัสค่ะกับ Trend Micro นั่นเอง ซึ่งในปีนี้เนี่ยเขาเปิดตัว Titanium 2012 เดี๋ยวเราไปติดตามในงานดีกว่าค่ะว่ามีอะไรคืบหน้ากันบ้าง
Oh, yeah, yeah. Ooh, oh, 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 yeah. Ooh, yeah. Ooh.
และในลำดับแรกนี้นะคะ ท่านเป็นนะคะที่ปรึกษาด้านเทคนิคบริษัท Trend Micro ประเทศไทยจำกัด ขอเสียงปรบมือค่ะกับคุณสุรศักดิ์วณิชเวชพิบูลค่ะ
สวัสดีครับ ขอขอบคุณทุกท่านที่สละเวลามาในงานเปิดตัววันนี้นะครับ Product ที่เราจะคุยถึงวันนี้คือตัว Maximum Security 2012 นะครับ ก่อนจะไปต่อขอพูดถึง vision ของผู้บริหารของทาง CEO ของเราก่อน ทาง CEO ของ Trend Micro คุณอีวาเฉินเนี่ยมี vision ก็คือว่า ต้องการที่จะป้องกัน เรื่องของ Digital Information ทั้งหมดที่ถูกการถ่ายโอนหรือว่าอะไรก็ตาม บนในเครือข่ายทั้งหมดต้องการจะป้องกันตรงนั้นให้ทั้งหมดนะครับนั่นคือ vision ของเรา นะครับสังเกตว่าเดี๋ยวนี้ online transaction จะมีความมั่นใจได้ยังไงว่าเราจะทำ online transaction ตรงนั้นก็คือต้องมั่นใจว่าข้อมูลที่จะ insight ที่จะเอาไปเนี่ยต้องปลอดภัย และแน่นอนครับ Tiatanium ช่วยตรงนี้ได้ เทคโนโลยีเป็นสิ่งที่เราต้องให้ความสำคัญให้ความสนใจ นะครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็คือ เรื่องของเทคโนโลยีเนี่ย มันเปลี่ยนวิธีไปตลอด
ท่านผู้จัดการฝ่ายการตลาดบริษัท Trend Micro ประเทศไทยจำกัดนะคะเรียนเชิญคุณกาญจนาไทยกิ่งฮิรันวัฒนาค่ะ
สวัสดีอีกครั้งนะคะ ได้ยินชัดเจนนะคะ Trend Micro เราเนี่ยเล็งเห็นถึง ช่องโหว่ต่างๆที่เกิดขึ้นจากการใช้งานทั้งหลาย เช่น e-banking e-shopping สมาร์ทโฟนของคุณต่างๆในการสื่อสารนะคะ ทั้งนี้เนี่ย ในแง่ของการตลาดเองปีนี้เราจะเพิ่มในช่องทางการตลาดทางด้านของพันธมิตรมากขึ้น แล้วก็มี Facebook Fanpage ของ Trend Micro แล้วก็จะเป็นกิจกรรมที่เข้าไปในตลาดมากขึ้นนะคะ มีการสอนอาจารย์ต่างๆนะคะ แล้วก็นำเข้าไปสู่ นักเรียนนักศึกษาให้เข้าใจถึงความปลอดภัยในการใช้ Security นะคะ นี่คือหลักๆที่ปีนี้เราจะมีการนำเสนอเลย นะคะ
ค่ะ เดี๋ยวเรามาลองสัมภาษณ์คุณสุรศักดิ์นะคะ ผู้เชี่ยวชาญด้านเทคนิคของทาง Trend Micro ค่ะ อยากสอบถามค่ะเกี่ยวกับผลิตภัณฑ์ Trend Micro Titanium 2012 มี คุณสมบัติพิเศษอะไรเพิ่มเติมในตัวนี้ค่ะ
ตัว 2012 เนี่ยครับเราเน้น 3 เรื่องหลักก็คือเรื่องแรกเรื่องของความปลอดภัย นะครับซึ่งเราให้ความสำคัญ เช่น การป้องกันการ access ผ่านทางเว็บไซต์ ไปเว็บไซต์นี้ปลอดภัยไหม เข้า Facebook ในเรื่องของ Social Network Facebook Twitter เว็บไซต์ที่เราไปใช้พวกนี้ไม่ว่าจะเป็นพวกโซเชียลทั้งหลายเนี่ยปลอดภัยหรือเปล่า ลิงก์ที่เราคลิกเข้าไปเนี่ยจะเป็นการดาวน์โหลดไวรัสหรือเปล่า หรือไปยังเว็บไซต์ที่อันตรายเหล่านี้หรือเปล่า และแน่นอนเราจะช่วยในเรื่องของ parental control ช่วยป้องกันให้ผู้ปกครองสามารถเซตได้ว่าให้บุตรหลานเนี่ยห้ามเข้าเว็บไซต์ที่มีคำว่าพวกนูดพวกคำที่เป็นพวก สื่ออนาจารหรือสื่ออะไรต่างๆที่คิดว่าไม่ควรต่อเด็กในแต่ละวัยนะครับ นอกจากนี้ Trend Micro ตัว Maximum Security นะครับยัง expand เรื่องของความปลอดภัยเนี่ยไปถึงตัวของ Android นะครับแน่นอนก่อนหน้านั้นเรามีอยู่แล้วเรื่องของ Windows Mobile กับ Symbian เวอร์ชันใหม่นี้เราใส่ของ Android เพื่อมาเพราะว่า Android ปัจจุบันเป็น OS ที่มีของสำหรับ mobile ที่มีการเติบโตถือว่าสูงที่สุดละนะครับมีส่วนแบ่ง Market ถือว่ามากที่สุดละนะครับ แล้วก็นอกจากนี้ เรายังเน้นเรื่องของความเร็วในการใช้งานนะครับเราต้องการจะลบภาพของระบบป้องกันไวรัสหรือป้องกันพวกภัยคุกคามทั้งหลายเนี่ยที่บอกว่าทำให้เครื่องช้าลง Maximum 2012 เนี่ยออกมาเพื่อที่จะทำให้การป้องกันเหล่านี้ เร็วขึ้นใช้งานได้เร็วเหมือน PC ที่เราใช้อยู่หรืออุปกรณ์ที่เราใช้อยู่ไม่รู้สึก ว่ามีการลง install พวกนี้ใช้งานอยู่นะครับและสิ่งที่เราเน้นย้ำและเพิ่มเติมมาคือการใช้งานง่าย เพราะว่าเครื่องโปรแกรมซอฟต์แวร์เหล่านี้ครับจะสังเกตว่าจะเจอปัญหาว่าใช้งานลำบากเราเพิ่มในเรื่องของการใช้งานง่ายเข้ามาให้มีคลิกให้น้อยที่สุดให้จัดการการจัดการได้น้อยที่สุดและมีภาษาไทยให้เพื่อคนไทยโดยเฉพาะเพื่อคนไทยโดยเฉพาะ
เพื่อคนไทยโดยเฉพาะ
สามารถปรับเปลี่ยน interface หน้าตาให้ใช้งานได้ตามที่เราอยากจะให้รูปครอบครัวเราอยู่ตรงนั้นรูปสัตว์เลี้ยงที่เรารักโชว์ขึ้นมาอยู่บนซอฟต์แวร์เราเปิดขึ้นมาเห็นแล้วจะได้มีความสุขเนี่ยครับคือจุดเด่นที่เพิ่มมาใน Maximum 2012 Titanium ตัวนี้
ค่ะก็ขอบคุณมากนะคะสำหรับผลิตภัณฑ์ดีๆเนี่ยเราก็ลองติดตามได้ใน Trend Micro นะคะเขาก็จะมี ซอฟต์แวร์ออกมาเรื่อยๆแล้วก็เวอร์ชั่นใหม่ๆเรื่อยๆนะคะยังไงก็ขอบคุณคุณสุรศักดิ์มาก
ครับ
ค่ะก็ขอบคุณสำหรับแฟนๆ Thaiware TV นะคะที่ติดตามรับชมเทปของเรามาตลอดและทั้งหมดนี้เป็นเทคโนโลยีใหม่จาก Trend Micro Titanium 2012 ค่ะสำหรับวันนี้ปุ๊กก็ขอลาแฟนๆ Thaiware TV ไปก่อนนะคะวันนี้ขอตัวก่อนค่ะบ๊ายบาย
Oh, yeah, yeah. Ooh, oh, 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 yeah. Ooh, yeah. Ooh. จูบเธอครั้งเดียวจากในความฝัน จากนั้นชีวิตฉันก็เปลี่ยนไป เธอทำให้คนอย่างฉันได้มีความหมาย และรู้ว่าใจต้องรักใครสักคน ค่ำคืนที่มันแสนหวานช่วยกลับมาได้ไหม จะกลับไปรออยู่ในความฝัน โอ้เบื่อกับเวลาเช้าที่ยาวนาน และแสนทรมานในหัวใจ โอ้ เอ้ย yeah. ทุกครั้งที่คิดถึงเธอ Oh, you got me, baby. ฉันนั้นก็ฝันละเมอ Oh, you got me dreaming. ทุกครั้งที่ไม่ได้เธอ